สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางในประเทศหรือต่างประเทศ แม่น้องคอปเตอร์ก็ขอกราบสบายดีเด้อเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้ว มื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้กับตอนสิอันเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องคอปเตอร์ก็ได้มาแต่ไฮ่แต่นา มื้อเช้านี่ไปนาเนาะ พอไปนากะอัน ไปหาเลาะเบิ่งน้ำไฮ่น้ำนาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เห็นหน่อไม้เนาะ หน่อไม้หลายหลาย แม่น้องเตอร์ก็เลยหักเอาหน่อไม้มา แล้วก็สิมาเผา เผาหน่อไม้ แล้วก็สิมาเกาะเนาะ อัน เบิ่งหน่อไม้แม่น้องเตอร์เอามาพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เต็มกระตาหนึ่ง ปุ๊ พี่น้อง หน่อไม้มาได้หลายเนาะ แม่น้องเตอร์ก็บ่ได้เอามาหลายพี่น้องเอ้ย เอามาเต็มกระตานี่กะมันหนักเนาะ มาแต่นาหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่กะเนาะ มีแต่หน่อไม้เหี่ยว แม่น้องเตอร์ก็สิเอามาอัน เผา เผาจุไฟเผาแล้วก็สิเอามาเกาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เกาะนึ่งไว้ ใส่ถุงไว้เนาะ บัดเฮากินยามพุ้นแหละ ยามมันบ่มีพุ้นแหละ ยามแล้งยามหยังกะอันนั้นพี่น้องเอ้ย กับสิเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ ส้มหน่อไม้ใส่กระปุกไว้ หน่อไม้ส้มเฮากะแกงใส่หั่นใส่นี่กะใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเฮ็ดใหม่เนาะ ตอนนี้กะกำลังขึ้นมาฮอดเนาะ พี่ ได้หน่อไม้เต็มกระตาบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เนาะ แม่น้องเตอร์ก็สิมาเลือกเอาตัวใดมันอันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ให้แม่น้องเตอร์ใส่เบิ่ง อยู่ในครัวคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ อยู่ในเฮือนครัวเฮาอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ สิเลือกเอาตัวมันสั้นอีนั่นกับเป็นบ้องเป็นหยังมัน แม่น้องเตอร์ก็สิเอามาผ่านเฮ็ดอันหน่อไม้ส้มเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเทเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย หากะมาฮอดเนาะ เมื่อยๆ ฮ้อนๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิเอาแน่ แดด เบิ่ง ไม่ใช่พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ ปุ๊ พี่น้องเอ้ย เต็มอยู่พุ้นน่ะเนาะ หน่อไม้ก็ออกหลายหลาย แม่น้องเตอร์ก็บ่ได้ไปหาหลายเนาะ ไปเอาล่ำอันสามสี่กอพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เอาเบิดเนาะ มันหลาย เอามาหนัก เพื่อเฮามาเอาเทือนมันก็อยากหนักแน่พี่ นี่มีแต่ยอดบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ยอดใหญ่เฮาก็สิมาเผาเนาะ เผาแล้วก็เกาะไว้พี่น้องเอ้ย ใส่ถุงใส่อันนั้นนึ่งไว้เนาะ ทางเฮาก็จุไฟไปแล้วทางพุ้นเนาะ เบิ่งแม่น้องเตอร์สิมาไปเผาได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ต้มก็มีเนาะ ทางแม่น้องเตอร์ก็ต้มไว้ว่าสิแกงหน่อไม้พร้อมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เดี๋ยวสิกลับกล้องไปกล้องหลังให้พี่น้องแล้วเบิ่งผู้ เพื่อหลายไข่ย่อยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆ เนาะ พี่ปรับเป็นกล้องลังพี่น้องเอ้ย นี่ทางนี้ก็สิต้มไว้เนาะ ก็คือเฮาสิแกงตอนเที่ยงหั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าๆแล้วเนาะ ตามเบิ่งนี่ แมงเตอร์ก็ไปนาก็แต่เช้า กำลังทับหน่อไม้ใส่หม้อเนาะ แล้วก็สิมาถ่ายคลิปให้ FC ได้เบิ่งคือเก่า มื้อนี้มาเบิ่งก็ได้หน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่กันเนาะ ประมาณนี้ แมงเตอร์ก็เอากระซ้ำมาไว้สิมาปอกแล้วก็สิเอาไป ตัวใดมันยาวก็สิเอาไปเผาเนาะ ตัวใดมันสั้นก็สิเอามา อันเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย ผู้ทางกะ แมงเตอร์จูไฟไว้เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาไปเผาก่อนเนาะ ไฟลุกเลย นี่ จะยอดใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เห็นอยู่บ่เนาะ มันแจ้ง มาเผาไว้ก่อน แมงเตอร์ก็ตากไว้หั่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิมาปอกหน่อไม้ ภาพก็อยากอันนั้นไงพี่น้องเอ้ย มันอยากแดดช่องเนาะ อยากมีแจ้งๆแสงมันนั่นมาเนี่ย แมงเตอร์ก็สิมาปอก ตัวใดมันสั้นนี่เนาะ เฮาก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ ใส่ต้มใส่แกง ใส่หยังก็ได้พี่น้องเอ้ย ใส่หน่อไม้ส้มแซ่บเนาะ แมงเตอร์ก็ได้เฮ็ดไว้อันปุกหนึ่ง แต่ก็เบิดแล้วเนาะ เฮาก็ใส่แกงเห็ดแกงฮอน บ่ได้ไปหาเห็ด แมงเตอร์ก็บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้เนาะ เพราะว่าลงไปนาก็แต่เช้าพู้น เตอร์ไอ้ตากะอยู่ใน ไอ้ตานอนแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันกะเที่ยงแล้วเนาะ ปอกเอาตัวสั้นมัน แล้วก็มันสุก ตัวใดมันยาว ตัวใดมันนั่นเอาก็ไปเผาพี่น้อง เนาะ นึ่งไว้ ฮอดยามมันบ่มีกะกินก็ได้พี่น้อง หรือว่าอันช่วงสิเป็นยามแล้งเนาะ มันบ่มีหรือนั่นกะ เพิ่นกะสิซื้ออันไปใส่ข้าวปุ้นนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นขายเนาะ เพิ่นขายข้าวปุ้น เพิ่นก็ซื้อหน่อไม้อันที่นึ่งไว้ ไปใส่ข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้นใส่นั่นเพิ่น เป็นเมนูหน่อไม้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทั้งต้มแน่ ทั้งเผาแน่ ทั้งอันสิปอกเฮ็ดหน่อไม้ส้มแน่เนาะ เธอ ไปหน่อยก็อยากกินข้าวไป เอากระเป๋าใส่พื้นรถพุ่นน่ะมันจังลุกเนาะ ทานก็บ่ได้เผาใส่ นั่นน่ะ มีพื้นอยู่กับเผาใส่พื้น มันลุกดี ไปทางใดกะหน่อไม้พี่น้องเอ้ยกอใดกะแต่สะออนหน่อไม้เนาะ ว่าก็ได้เต็มอยู่ ก็จะเอามาเฮ็ดที่ใดกินเนาะ แล้วก็มาเฮ็ดคืออัน แม่น้องเตอร์ว่าอีกแหละพี่น้องเอ้ย มันจะได้กินเหิงเนาะอันนี้เขาเผาแล้วก็สิมาอันเกาะ แล้วก็ นึ่งเอามานึ่งอีกรอบพี่น้อง มันนึ่งแล้วเขาก็ใส่ถุงไว้หรือว่าใส่กระปุกไว้ก็ได้เนาะ มันก็ คือหน่อไม้ใหม่เฮาเดี๋ยวบ่ได้สมพี่น้องเลย แต่เฮาไว้กินยามมันบ่มีพุ่นเนาะยามแล้งมันค่อนข้างมันสิหายากแน่ แต่มันบ่ได้สมแม่น้องเตอร์เคยเฮ็ดแล้ว แต่ตัวนี้สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ เฮาต้องอัน เฮาผ่านเฮายามแล้วเฮาก็สิมาหมักเกลือไว้พี่น้องเอ้ย หมักเกลือไว้อันแล้วแต่ผู้เฮ็ดเนาะไผเฮ็ดบางคนก็สูตรไผสูตรมันนะพี่น้อง บางคนก็อัน หมักเกลือไว้คืนนึง จังซี่แล้วก็มาเฮ็ดเนาะแม่น้องเตอร์ก็ อันเฮ็ดรุ่นก่อนนั่นก็หมักเกลือไว้ก็บ่ฮอดคืนดอกเนาะ แกงใส่หวกอันนั้นเนาะใส่หวกใส่ เหนียวใส่หยังก็แซ่บ ฮะมันว่าแต่ว่าพี่น้องไปพลิกเอาใหม่ก็ไปใหม่ได้ปะจ๊ะ เอ้ย น้องเตอกับเรียนพูดเรียนพี่อยู่ ไปจนใหม่บ่ได้พี่น้องเอ้ย ว่าแต่ว่าไปกับบเตือนแม่เตอร์ แดดพี่น้องมันนี่ โอ้ไฟจนใหม่ เอาอยู่แดดเลย ควันลุกกุ๊กกัวพี่น้อง มา เดี๋ยวแม่น้องเตอร์สิไปยำหน่อไม้ก่อนเนาะ หน่อไม้เฮาก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิมาอันยำเนาะ ก็หรือว่าผ่าเอาก็ได้ มันเป็นบางๆ ไหมนี่ ใช่สิ เจิมเอา เอาใส่ต้มใส่แกง เวลาเฮาอันบ่มีส้มเฮาก็จับเอานำกระปุกนี่ไปใส่ก็ง่ายเนาะ ส้มหน่อไม้ก็ได้ เอาผ่าบางๆ มัวแต่ผ่านเดี๋ยวไฟไหม้หน่อไม้อีกพี่น้องเอ้ย เนาะ ผ่านให้มันบางๆ มัน เดี๋ยวก็สิแกงหน่อไม้ให้แหละตอนเว็นพี่น้องเอ้ย แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเห็ดออกบ่ หน่อไม้ออกบ่เนาะ ก็กินหน่อไม้กินเห็ดนี่แหละพี่น้อง ตามธรรมชาติเนาะ กินง่าย ว่าจะมีอยู่บ้านอยู่เมืองกันเนาะ คนก็ไปไฮ่ไปนา มีคนอยู่เฮือนเนาะ เพราะว่ายามไฮ่ยามนาพี่น้องเอ้ย มันแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็อยู่ไฮ่อยู่นาผู้ใดเนาะ ปลูกมันปลูกหยังเพิ่นแหละ ผู้ใดมีนาป่านาดอน แต่นาแม่น้องเตอร์นี่ก็บ่มีป่าบ่มีดอนพี่น้องเอ้ย มีแต่อันเป็นไฮ่นาเบิดเท่านั้นเนาะ บ่มีนาป่านาดงคือบ้านคือเมือง ก็เลยนากับบ้านก็ส่ำกันติดกันเนาะ อยู่นากัน อยู่บ้านกับอยู่นาคือกัน ที่ผ่าเอาแบบนี้เนาะ ให้บางๆ เฮ็ดไม้ส้ม อันนี้เฮาสิมาผ่าเฮ็ดไม้ส้ม พลิกหน่อไม้ก่อนพี่น้อง ไฟไหม้ไว้เด้อจ้ะ ควัน ควันใส่พี่น้องบ่ได้เนาะ ควันนำกันพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่ในอันอยู่ผู้เฮ็ดกับควันผู้บ่เฮ็ดกับควัน ผ่านหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮาก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สิไปหมักเกลือไว้บัดนี้เนาะ แม่น้องเตอร์ก็สิไปหมักเกลือไว้ก่อน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อันนั้นเฮ็ดดุนก่อนนั่นเนาะ สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ได้เฮ็ดใหม่ อันนี้เฮาสิเป็นย่ำเอาเนาะ เป็นน้อยๆนี่ อ้าว เหือแต่ อันนี้แม่น้องเตอร์สิเฮ็ดเป็นใหญ่ๆนั่น โดย โอเค เดี๋ยวมาหมักเกลือกันเลยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เฮาก็ยังเผาบ่แล้วเนาะ โดย แม่น้องเตอร์ใส่เกลือก่อน เฮาก็หมักเกลือไว้ให้มันอ่อนเนี่ยเนาะ แล้วก็มาล้างน้ำมันคั่นออก เฮาก็สิมาอันใส่นั่นใหม่อีกพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากให้มันนัวก็ใส่แป้งนัวอีกหน่อยนึงเนาะ บางคนก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะ แต่บางคนก็สิหมักน้ำอันหมักเกลือไว้นี่คืนนึง แต่แม่น้องเตอร์ก็สิหมักไว้จักพุ้นแหละ ค่ำพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาเฮ็ดเนาะ เฮาหมักเกลือไว้ก่อน เพราะว่าให้มันอ่อนให้มันนิ่มหั้นนะพี่น้อง นะ หิวข้าวได้แล้ว บัดนี้หน่อไม้ก็ยังบ่ได้แกงพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็มาหมักไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ให้มันอ่อน ให้เกลืออันละลายเข้าก่อน ให้เกลือเข้าไปข้างใน ซึมน้ำเกลือเข้าไปข้างในก่อนเนาะ เดี๋ยวรอให้มันอ่อน เดี๋ยวแม่น้องเตอร์ก็มื้อแลงพุ้นแหละ ตอนแลงพุ้นแหละสิมาเฮ็ดใหม่ แล้วก็สิมาใส่กระปุกไว้เนาะ โดย ไปเบิ่งหน่อไม้เผาเฮาพี่น้องเอ้ย เป็นแนวใดไปเบิ่งนำกัน พู้น ยังเผากระลุกกุ๊กกัวยังบ่แล้ว ยังอีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง ตากแดดฮ้อนๆ เออ ยอดใหญ่เลย มันฮ้อนเนาะ นี่เฮาเผาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้น่าบักหลายๆเนาะ ที่สุด กองไว้นี่ ก็หากินข้าวกินน้ำก่อน แมงเตอร์ก็สิมา ปอกปอกแล้วก็สิมาเกาะพี่น้องเนาะมาเกาะแล้วก็นึ่งไว้ โอ้ยอันนั้นก็ยังเผายังเหลืออีก4-5ยอด ทั้งไม้ต้มเฮาก็ได้ จนน้ำจนบกเลย อยากกินข้าวเลยได้นี่ จะได้แกงหรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย บางที่ก็ กินแนวอื่นได้ก็แล้วเนาะ มาม่าก็จืด โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้เฮากับ ตอนขูดตอนเกาะเฮาก็บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะเฮาก็บ่ได้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันก็สิยาวแล้วแม่เตอร์ก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะสิมา หากินข้าวกินน้ำเลยพี่น้องเอ้ย เผาหน่อไม้กัน เรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็อันหน่อไม้ส้มเฮาก็มักเกลือไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ตอนประมาณค่ำๆพุ่นแหละแม่น้องเตอร์ก็สิมาอัน มาล่างหรือว่ามาอัน ใส่อันเกลืออีกรอบนึงเนาะเฮาล้างน้ำเกลือออกแล้วก็เฮาก็สิมาใส่เกลือใส่หยังแล้วก็ สิมาใส่กระปุกอีหยังไว้พี่น้องเอ้ยเพื่อให้มันเป็นส้มหน่อไม้ส้มเนาะไว้ใส่ต้มใส่แกงใส่ ขัวใส่หยังก็ได้แล้วแต่ผู้มักผู้นั่นพี่น้องเอ้ยเนาะหน่อไม้ก็ยังบ่ได้เกาะเดี๋ยวแม่น้องเตอร์ก็สิไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิมา อัน เกาะหน่อไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาถ่าย อันเผาหน่อไม้ เห็นหน่อไม้ส้มให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของแม่น้องคอปเตอร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่สำคัญกับโบขามโฆษณาเนาะ โดยแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณที่ ได้เด้อ ให้กำลังใจแม่น้องคอปเตอร์ตลอดมาเนาะหาดเอ้ยซิมมี่เอา ข้าวเปียกมาให้พี่น้องเลยอ๋ออยากกินข้าวพี่นะสบายดีกล้องไงเด้อ
ไปดี
โดยจะไปชื่อบ่อน
เขาไปซื้อเด้อ
โดยได้เอ้ยจะเอาเงินให้ได้จ้ะเด้อ
บ่อีแม่เขาบอกว่ากินโลดเฮาบ่เอาเงิน
ฮะไปซื้อกระเปียกมาฝากพี่น้องเลย
มันบ่มีกระปุ่น
โดยขอบมุกขอบใจหลายเด้อ
เด้อ
โดยแมงเตอร์ก็สิไปกินนี่แหละพี่น้องเลยเนาะหน่อไม้คือสิบ่ได้แกงแหละ
เมื่อกันเด้อ
โดย ป้าเพิ่นไปซื้อกระเปียก น้ำลายด้วยบาดนี้ เตอร์ไอ้ตายังบ่ตื่นเลยเดี๋ยวก็ถ่าลูกพุ่นเนี่ยพี่น้องเลยเนาะไปแล้วพี่น้องเลยพอกันคลิปหน้าเด้อขอขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเนาะที่กดติดตามแม่น้องคอปเตอร์ตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ไปแล้วสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันเบิดสุขุสุคนร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุอยู่ดีมีแห้ง